ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลยอาการหนักถึงขนาดนั้นอ่ะ พี่กินมาหลายตัวแล้วนะรักษามาหลายอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นเลยพี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกันกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่า มันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ก็บอกว่าเนี่ยแม่กินตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะลูกบอกว่าแม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า ชื่อบุ๋มค่ะเป็นแม่ค้าขายข้าวมันไก่อยู่ตลาดบางปะกอกขายมา20 กว่าปีแล้วค่ะคือแรกๆเลยคือปวดหลังอะค่ะ ปวดหลังก็คิดว่าเรายกของหนักเนาะเราขายของเรายกของหนักอะไรประมาณเนี้ยช่วงที่มันเป็นหนักๆคือพี่นอนหงายอะพี่ขยับตัวไม่ได้ขยับได้เฉพาะแขนช่วงนี้ลงไปคือขยับไม่ได้เลยอาการหนักถึงขนาดนั้นอะก็ทรมานพี่ก็ทนมาหายากินมาเรื่อยไปหาหมอ หมอก็ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแก้กล้ามเนื้ออักเสบอะไรประมาณนี้ค่ะมากินแต่คุณหมอไม่ได้บอกว่าเป็นกระดูกทับเส้นนะคะแล้วก็ไปจับเส้นหมอนวดเขาจะบอกว่าเป็นสลักเพชรจมจนพี่มาเล่น เฟซแล้วก็เห็นพี่ก็ทักไปโทรไปมีน้องเจ้าหน้าที่เขาก็เลยถามอาการมาน้องเขาก็เลยถ้างั้นเดี๋ยวผมจัดชุดนี้ให้นะ มันจะช่วยเข้าไปช่วยฟื้นฟูกระดูกอ่อนแล้วก็เส้นประสาทให้มันดีขึ้นกังวลเหมือนกันว่าจะโดนหลอกแต่ว่า มันกินมาทุกอย่างแล้วลองอีกสักหน่อยเป็นไรอ่ะ พี่ทานไป3 วันแรกมันปวดมาก พอเลยจาก3 วันไปวันที่4ที่5ที่6ที่7ไป รู้สึกว่ามันเบาค่ะเบาจากที่ขาพี่ก็บอกว่าเนี่ยแม่กินยาตัวเนี้ยอาทิตย์หนึ่งอ่ะมันดีขึ้นบอกลูกนะ ลูกบอกว่าแม่คิดไปเองหรือเปล่าแม่มโนหรือเปล่า
คือแบบว่าไม่เชื่อเพราะว่าไปหาหมอก็คือแบบว่าไม่ดีขึ้นพาเขาไปนวดจับเส้นก็ไม่ดีขึ้นแล้วแบบพอมากินอาหารเสริมตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขาดีขึ้นมากจริงๆก็เลยแบบอาหารเสริมมามันกินแบบไปแป๊บเดียวก็แบบขนาดนี้แล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กินไปได้จนจะหมดชุดเดือนหนึ่งอะค่ะก็เลยบอกว่า สั่งมาให้แม่อีกชุดหนึ่งแล้วกันกินต่อเลยเพราะว่าแม่รู้แล้วว่าแม่หาย
ก็คือแบบโชคดีจริงๆที่แบบว่ามาเจอตัวนี้ทำให้เขาแบบอาการดีขึ้นจากที่แบบป่วยมาแบบหลายปีมากๆแล้วอะค่ะซึ่งแบบว่าเราก็เห็นกับตาตัวเองอะว่าเขาดีขึ้นจริงๆอะค่ะก็เลยแบบเชื่อค่ะ
พี่กินมาแบบ เรียกว่ากินเป็นกระสอบกระสอบมาแล้วกันยาเนาะเพราะยาอย่างอื่นน่ะมันจะมีเช้ากลางวันเย็นกินทุกเวลา แต่อันเนี้ยกินวันละมื้อยูโปรเฟกตัวหนึ่งแล้วก็ยูนิออยตัวหนึ่งกินอย่างละเม็ดก่อนนอนแค่นั้นเองมื้อเดียวจบไปเลย
พอเจอตัวนี้ก็คือแบบว่า ก็ดีที่เขาดีขึ้นก็อยากให้เขาแบบดีแบบอย่างเงี้ยไปอีกเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อยากฝากว่าถ้ามีอาการแบบนี้ค่ะอย่าชะล่าใจใครไปหาคุณหมอแล้วรักษาด้วยตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้น อยากแนะนำตัวนี้ค่ะก็อยากส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะอยากเปิดใจให้เข้ามาลองแล้วจากที่คุณทรมานคุณคิดว่าคุณจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้แล้วอ่ะมันจะเหมือนกับพี่บุ๋มอะค่ะคือพี่บุ๋มไม่ได้คิดเลยว่าพี่บุ๋มจะกลับมาปกติได้ คือตอนนี้คือ 80-90% เลยค่ะจริงๆพี่คิดว่าถ้าพี่ได้มีเวลาพักนะพี่คิดว่าพี่น่าจะหาย 100% อ่ะ มันดีขึ้นจนเราแทบจะลืมไปแล้วอ่ะว่ามันความปวดมันเป็นยังไงอ่ะ
uprofex ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงกระดูก ป้องกันและบรรเทาอาการปวดตามข้อ ด้วย 7 สารสกัดที่สำคัญ 1. สารสกัดจากกระดูกอ่อนจมูกปลาแซลมอน กระตุ้นกระบวนการสร้างกระดูกอ่อน 2. ผงหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ ช่วยให้การเคลื่อนไหวของข้อคล่องตัวขึ้น กระตุ้นการสร้างน้ำไขข้อ 3. ผงกระดูกอ่อนปลาฉลาม ช่วยเสริมสร้างข้อต่อ และกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงในไขข้อ 4. สารสกัดขมิ้นชัน บรรเทาอาการข้ออักเสบ 5. คอลลาเจน Type 2 เป็นองค์ประกอบของกระดูกอ่อน มีส่วนช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของระบบข้อต่อ 6. สารสกัดจากสมอพิเภก ต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ บำรุงกระดูก ป้องกันโรคไขข้ออักเสบ 7. วิตามิน D3 ช่วยเพิ่มการดูดซึมแคลเซียม uprofex บำรุงกระดูกและไขข้อ